มีหน้าฮิตเลอร์ไม่ยอมกินข้าวเลยนี่ลูก เขามาหาต้นไผ่เงินกินนะคะ สรรพคุณของต้นไผ่เงินเนี่ยก็มีเยอะนะคะ ก็คือจะช่วยขจัดก้อนขนในกระเพาะ การกินต้นไผ่เงินของเขาเนี่ยจะทำให้แมวสามารถขย้อนขนออกมาได้ง่ายและดีขึ้นค่ะ และที่สำคัญก็จะช่วยกำจัดก้อนขนในกระเพาะทางเดินอาหารของแมวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่เกิดปัญหาก้อนขนอุดตันลำไส้ ลดการอักเสบบาดแผลในกระเพาะลำไส้ ลดอาการท้องอืด และทำให้เขารู้สึกสบายตัวขึ้นค่ะ และที่พิเศษก็คือความสากของใบต้นไผ่เนี่ยนะคะ ยังจะช่วยทำความสะอาดฟันของน้องแมว ลดปัญหากินปากได้ดีด้วยค่ะ วิธีการดูแลก็แสนง่ายค่ะ เพียงรดน้ำทุกวันตั้งไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง เท่านี้ก็ได้ยาชั้นเลิศให้กับลูกๆของพวกเราแล้วล่ะค่ะ